โอเค read subject together.
Subject ไทย Topic ประโยค
Topic นี้อยู่ในหนังสือเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาในเพจ 108 นะคะ เปิดมา แต่ถ้าใครเขียนลงสรุปในสมุดก็เอาขึ้นมาดู เพราะว่าอันที่เราสรุปแล้วมันจะอ่านแล้วเข้าใจได้มากกว่านะคะ จากนั้นเปิดแบบฝึกหัดในเพจนี้ 105 หน้านี้นะคะ 105 เป็นกิจกรรมรวบยอดเหมือนการทบทวนรีวิวเนื้อหาบทนี้ที่เราเรียนมาแล้ว แล้วมันก็จะจบแล้ว ก็มารีวิวอีกหนึ่งรอบ อ่านคำชี้แจงพร้อมกันค่ะ
แต่งประโยคความรวมและประโยคความซ้อนจากประโยคความเดียวที่กำหนด
ในนี้นะคะพูดถึงประโยคอะไรบ้าง
ความรวมและประโยคความซ้อน
ความเดียวก่อน ใช่ไหมเขากำหนดความเดียวให้ แล้วก็ประโยค
ความรวม
ความรวม ไปทีละระดับนะคะ ไปทีละขั้น สุดท้ายก็เป็นประโยคความซ้อน รูปแบบของประโยคความเดียว ประโยคความเดียวมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ประธานกริยากรรมส่วนขยาย ประโยคความเดียวเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง
ประธาน
ประธาน คนเดียวจะเป็นประโยคได้ไหม ประธานกับอะไรคะ ประธาน แล้วก็กริยานะคะ มีกรรมไหม
ไม่มี
มีกรรมไหม จะมีกรรมหรือไม่มีก็ได้นะคะ จะเป็นประธานกริยาบวกกรรม หรือไม่มีกรรมก็ได้เป็นประโยคความเดียว ทีนี้ประโยคความรวมล่ะคะ อันนี้เหมือนปกติฉันกินข้าว ฉันเดินเล่น ฉันไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยเป็นประโยคความเดียวหมดเลย ทีนี้มาดูประโยคความซ้อน โครงสร้างของประโยคความรวม โครงสร้างของประโยคความรวมคืออะไร
มีคำสำคัญ
มีประธาน มีประธาน มีอะไรคะ มีกริยา แล้วก็มีกรรม อันนี้คือประโยคความเดียวที่หนึ่ง แล้วเชื่อมด้วย
คำสันธาน
คำสันธานที่ว่านี้มีคำว่าอะไรบ้าง
และ แต่ พอ ก็
ช้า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  มีคำว่า
และ
และ
แต่
แต่
พอ จุดจุดจุดก็
พอ จุดจุด ก็
เพราะ
เพราะ
หรือ
หรือ
เพราะจุดจุดจุดจึง
เพราะ จุดจุดจุดจึง หมดหรือยังคะ เหล่านี้เรียกว่า
คำสันธาน
คำสันธานคือคำเชื่อม เชื่อมอะไร เชื่อมประโยคทั้งสองประโยค ใช่ไหมคะคำว่าประโยคความรวมคือ ประโยคความเดียวสองประโยคมารวมกัน นี่โครงสร้างก็ประมาณนี้
เชื่อสันธาน
<laughs> สันธานรอเรือตลอด โอเคค่ะ ประมาณนี้จะมีอันนี้ประโยคที่หนึ่งเชื่อมด้วยสันธานกับประโยคที่สองตัวอย่างเช่น ตัวอย่างประโยคเช่น
ฉันและนิดชอบวิชา
ฉันและ
นิดชอบเรียนวิชาภาษาไทย
อันนี้เชื่อมอะไรเชื่อมประโยคเชื่อมคำ
คำสันธาน
เชื่อมอะไร เชื่อมประธานใช่ไหมคะเชื่อมประธานประธานคนแรกคือฉันประธานคนที่สองคือนิดนะคะคำเชื่อมก็คือคำว่า และนะคะต่อมาประโยคความซ้อนอันนี้มีโครงสร้างอย่างไร มีประธานไหม
มี
มีอะไรคะ
มีประธาน
อะไรนะผู้บอกมีอะไรเป็นประโยคหลัก มีประโยคความเดียวก็คือมี ประธาน มี กริยา แล้วก็มีกรรม จากนั้นมีอะไรต่อเหล่านี้มันจะต้องมีอะไรเพิ่มเข้ามา
ส่วนขยาย
ส่วนขยายนะคะส่วนขยายประโยคความเดียว ขยายตรงไหนก็ได้ขยายนามขยายประธานขยายอะไรก็ได้นะคะมีส่วนขยายเข้ามาเช่น ขอประโยคความเดียวหนึ่งประโยค ฉันมีแมว ฉันมีแมวชื่ออะไรดี
ไข่มุก
ฉันมีแมวชื่อไข่มุกฉันมีแมวชื่อไข่มุก อันนี้เป็นประโยคอะไร ฉันมีแมวชื่อไข่มุกเป็นประโยคอะไรคะ
ความเดียว
เป็นประโยคความเดียว เราจะเปลี่ยนจากฉันมีแมวชื่อไข่มุกที่เพิ่มส่วนขยายเข้ามาเป็นประโยคความซ้อนได้ว่างอย่างไร เราแปลงประโยคฉันมีแมวชื่อไข่มุกให้เป็นประโยคความซ้อนได้อย่างไร ก็เพิ่มส่วนขยายเข้าไป เพิ่มยังไง เช่น ฉันมีแมวชื่อไข่มุก มีสีน้ำตาล มีสีนั่น หรือว่าฉันมีแมว ฉันมีแมวชื่อไข่มุกน่ารักมาก อะไรประมาณนี้คือส่วนที่มันขยายประโยคความซ้อนเข้าไปนะคะ นี่คือ3ประโยคทีนี้มาดูในแบบฝึกหัดของเรา ในแบบฝึกหัดของเรา เขาให้ประโยคความเดียวมา ให้แปลงประโยคความเดียวไปเป็นประโยคความรวม แล้วแปลงประโยคความเดียวไปเป็นประโยคความซ้อน ประโยคความเดียวข้อที่1ที่เขาให้มาคืออะไร
คุณจิตรามีลูกสาวคนเดียว
เราจะแปลงให้เป็นประโยค ความรวมได้อย่างไร เอาอะไรเข้ามาเพิ่มก็ได้
คุณจิตราและ
พิมพ์บอกว่าคุณจิตตาและ
คุณอะไรสักอย่าง
สามีอาจจะชื่อคุณสมพงษ์ก็ได้ คุณจิตราและคุณสมพงษ์มีลูกสาวคนเดียว หรือลูกชายคนเดียวก็ได้ หรือคุณจิตรามีลูกสาวคนเดียว แต่คุณปราณีมีลูกสาว2คน แบบนี้ได้ไหม ได้นะคะ แล้วทีนี้ประโยคความซ้อนล่ะ คุณจิตรามีลูกสาวคนเดียว แปลงเป็นประโยคความซ้อน ที่สวยมาก ที่เรียนเก่งมาก ที่น่ารักมาก ได้นะคะ คุณจิตรามีลูกสาวคนเดียวที่เรียนหนังสือเก่งมาก ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะคะลงมือทำ นะคะ อันนี้คือ105ลามไปถึง106ทีนี้มาดูข้อ2ใหญ่107เดี๋ยวอย่าเพิ่งเขียนนะ ดูอีกหนึ่งงานก่อน 107 อ่านคำชี้แจงพร้อมกัน
แต่งประโยคบอกเล่า คำถาม ปฏิเสธ ขอร้อง และคำสั่ง โดยใช้คำที่กำหนดให้ และเขียนบอกว่าเป็นประโยคประเภทใด
มีอะไรบ้าง มีบอกเล่า คำถาม ปฏิเสธ ขอร้อง คำสั่ง มีประโยคกี่รูปแบบ 5 รูปแบบ มี คำถามกี่ข้อมีงานกี่ข้อ
10
10 ข้อเพราะฉะนั้นต้องแต่งรูปแบบละ 2 ข้อ บอกเล่า2คำถาม2ปฏิเสธ2ขอร้อง2และคำสั่ง2เช่นเขากำหนดคำว่าอะไรข้อที่1ฝีมือจะแต่งให้เป็นประโยคอะไรเราต้องตั้งขึ้นก่อน สมมติฝีมือแต่งให้เป็นประโยคบอกเล่า
พี่ชาย
พี่ชายมีฝีมือทางด้าน การซ่อมรถการทำอาหาร นะคะการวาดภาพระบายสี ได้หมดเลยแล้วก็เขียนด้วยว่าเป็นประโยคบอกเล่าเป็นประโยคปฏิเสธเป็นประโยคคำถาม มีใครมีข้อสงสัยไหมคะ ให้ทำ105 106แล้วก็107ลงมือทำค่ะ